สวัสดีครับ อักอัครนิมิตชัยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเดินเที่ยวชมงานที่น่าสนใจมากๆงานหนึ่ง หลายท่านคงทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าการจะสร้างอาคารที่ดีหนึ่งอาคารเนี่ยมันต้องอาศัยการออกแบบที่ดี การก่อสร้างที่ได้ตามมาตรฐาน รวมไปถึงการตกแต่งที่สวยงาม แต่ มากไปกว่าอาคารที่ดี คืออาคารที่มีชีวิตครับ และสิ่งที่จะทำให้มีอาคารมีชีวิตได้ก็คือ งานระบบวิศวกรรม อาคารจะมีชีวิตได้ยังไง งานระบบวิศวกรรมคืออะไร ผมจะพาทุกท่านไปเรียนรู้พร้อมๆกันผ่านงานนี้ครับ TEMCA เอ็ม แอนด์ อี Thailand สองพันยี่สิบสาม Smart Sustainable City แต่ว่าภายในงานเนี่ยจะมีอะไรให้ดูบ้าง เทคโนโลยีจะทันสมัยขนาดไหน งานระบบวิศวกรรมจะล้ำขนาดไหน ก่อนจะพาไปเดิน ผมพาทุกท่านไปชมพิธีเปิดงานกันก่อนดีกว่าครับ เปิดกันมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในแวดวงงานระบบวิศวกรรมมาร่วมงานกันอย่างอบอุ่นมากๆ กับงาน TEMCA เอ็ม แอนด์ อี Thailand สองพันยี่สิบสาม Smart Sustainable Cities นะครับผม แต่ว่าก่อนที่ผมจะพาทุกท่านไปเดินชมภายในงานว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ไปคุยกับคนคนหนึ่งก่อนดีกว่าครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้จัดงานเป็นคนที่เริ่มสร้างสรรค์งานนี้ขึ้นมานะครับ จะไปดูว่างานนี้เนี่ยมีคอนเซปต์อะไร มีที่มาที่ไปยังไงบ้าง และภายในงานแบ่งเป็นกี่โซน มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ผมอยู่กับคุณอรพันธ์ม่วงกุลนะครับ หรือว่าคุณเอนั่นเอง ขออนุญาตเรียกพี่เอนะครับ
ได้เลยค่ะ
พี่เอนะครับ เป็นรองประธานจัดงาน TEMCA นี้
ใช่ค่ะ
ครับผม อยากให้พี่เอบอกทุกคนหน่อยครับว่าที่งาน TEMCA เอ็ม แอนด์ อี Thailand สองพันยี่สิบสาม ครั้งนี้เนี่ยจัดเป็นครั้งที่ สามสิบแปด แล้ว
ใช่ค่ะ
คอนเซปต์งานคืออะไรครับพี่เอ
คอนเซปต์งานของเราปีนี้นะคะก็
Smart Sustainable Cities
ถูกต้องค่ะ
คืออะไรครับ
Smart Sustainable City ก็คือ หนึ่ง การพัฒนางานระบบวิศวกรรมอย่างยั่งยืนสู่
อ่า
สู่อนาคตต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ซึ่งจะมีงานทางด้านนวัตกรรมต่างๆ ที่พัฒนาใหม่ๆในโลกปัจจุบันขึ้นมาเยอะแยะเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ล้ำสมัย แต่ต้องยั่งยืนด้วย
ยั่งยืนด้วยค่ะ ซึ่งมันเป็นเรียกว่าเป็นงานระบบมันเป็นหัวใจของงานประกอบอาคารทั้งหมด
ครับ
ถ้ามันเป็นหัวใจแล้วเนี่ยมันต้องยั่งยืนและต่อเนื่องไปเรื่อยๆค่ะ
อืม ดีมากเลยครับพี่ แล้วภายในงานนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันค่อนข้างจะ กว้าง แล้วก็ถ้าให้เดินเองเนี่ยอาจจะเดินสเปะสปะมั่วซั่ว <laughs> คือในงานนี้จริงๆแล้วหลักๆเขาแบ่งเป็นกี่โซนยังไงครับพี่
จริงๆแล้วก็หลักๆก็จะมีโซน pavilion ซึ่งอยู่ข้างหน้าอยู่ด้านหลังเรานี้
ที่พิธีเปิดเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ครับ
พิธีป่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะเป็นโซนที่จะเป็น Exhibition ซึ่งจะแสดง สินค้านวัตกรรมใหม่ๆของ เกี่ยวกับงานระบบทางด้านไฟฟ้าและเครื่องกลทั้งหมดเลยค่ะ อยู่รอบๆของ pavilion ของเราตรงนี้ค่ะ
อ๋อ คือนอกจากโซน pavilion ก็จะมีโซนอื่นๆด้วยที่เป็นบูธเป็นอะไรต่างๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านหน้าของเรานะคะ ด้านหน้าของของของ Exhibition เนี่ยค่ะ ยังมีโซนนวัตกรรมค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ ทางด้าน เอ ไอ เอ่ยอะไรเอ่ยของของซัพพลายเออร์ต่างๆ ที่เอามาออกบูธกับเราด้วยค่ะ
อ๋อ คือเข้าโซนด้านหน้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นบูธต่างๆเยอะแยะมากมาย
ใช
ที่เป็น่ทางซัพพลายเออร์แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมาโชว์มาให้ได้เลือกชมกัน
ถูกต้องค่ะ
ส่วนเข้ามาในงานเนี่ยเราก็จะเจอโซนเวทีที่เป็นโซน pavilion
ใช่ค่ะ
เป็นโซนพิธีเปิดเมื่อสักครู่
ถูกต้องค่ะ
และแอบเห็นเมื่อกี้มีหนังสืออะไรด้วยครับพี่
อ๋อ ในโซน pavilion ของเราค่ะอของ TEMCA เราเองเนี่ย เราเป็นสมาคมวิศวกรรมไฟฟ้าและเครื่องกล เราก็เลยทำคู่มือค่ะ คู่มือการติดตั้งระบบไฟฟ้าและเครื่องกลในอาคาร เป็นคู่มือที่ใช้สำหรับช่าง
อืม
จะได้เป็นมาตรฐานในการทำงานในอนาคตค่ะ มีทั้งหมดสิบแปด
อ๋อ
คู่มือเลยค่ะ ตอนนี้
สิบแปดคู่มือเกี่ยวกับการทำระบบวิศวกรรมเนี่ย
ใช่ค่ะ แยกเป็นงานระบบไฟฟ้าแสงสว่าง ทำแผงไฟฟ้า ระบบไฟ alarm ระบบกล้องวงจรปิด แล้วก็ระบบ chiller plant อะไรเงี้ยอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
อืมเรียกว่ามีเยอะแยะมากๆปีนี้เราจัดกันสองวันใช่ไหมครับ
ใช่ ปีนี้เราจัดสองวันคือวันนี้กับพรุ่งนี้ค่ะ
สิบ
สิบแปดและ
แปด กับสิบเก้าสิงหาคม
สิบเก้า สิงหาคมนี้
โอเคครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆภายในงานจากพี่เอนะครับที่เป็นรองประธานจัดงานในครั้งนี้
ค่ะ ยินดีค่ะ
อาจจะรบกวนพี่เอแค่นี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาทุกท่านเดินไปชมงานทั่วๆก่อน
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเจอพี่เอภายในงานนี้แหละ
ได้ค่ะยินดีค่ะอยู่ทั้งวันเลยค่ะ
พี่เออยู่ตลอดทั้งวัน ถ้าผมสงสัยอะไรผมเดินกลับมาหาพี่เออีกที
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
และตรงนี้นะครับเป็นอีกบูธหนึ่งที่โซน pavilion นะครับนอกจาก main stage แล้วก็ตรงคู่มือหนังสือระบบงานระบบเมื่อกี้แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอีกบูธหนึ่งของ TEMCA Academy ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ เทมก้าไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับคือในเว็บไซต์เนี่ยก็จะมีอัปเดตเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับงานวิศวกรรมรวมไปถึงหลักสูตรต่างๆด้วยนะครับคือสามารถเข้ามาอัปเดตมาลองเล่นกันได้นี่แล้วก็จะมีหลักสูตรให้เราลงเรียนด้วยนะมีหมวดไฟฟ้าสื่อสารหมวดเครื่องกลหมวดบริหารอื่นๆนะครับสมมุติเราเลือกหลักสูตรนี้กดเข้าไปดูก็จะมีการรับสมัครวิธีการเนื้อหาประเภทให้เราได้ดูกันนะครับคือบุคคลทั่วไปก็สามารถมาลงทะเบียนเรียนได้และที่สำคัญคือจะได้ใบ certificate ไปด้วยนะพออบรมหลักสูตรนี้จบสามารถนำไปใช้ประกอบวิชาชีพได้สบายๆเลยครับ